สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมรับฟังแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหวยฮานอยจะ3นอยจะแยกนอยแยกรอบจ้ามีนอยพิเศษนอยปกติตามด้วยนอย VIP จ้า แนวทางของที่1เดือน11 2568จ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของไอ้จอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยเนาะมื้อนี้เป็นวันเสาร์จ้าวันที่1เดือน11ผลสรุปแนวทางวันที่31เดือน10จ้า น้อยพิเศษเด่น6กับ4ผลน้อยพิเศษจ้า7 8 4ล่าง0 4ล่าง0 4จับคู่พลาดไปจะมาเด่น4สำหรับบนนี่มา8 4เข่า4 8จะโตเน้นเลย เด่น4รุ่น4ของเฮามาเด้งๆจ้า เด่น4มาทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะได้จับได้แค่บน8 4ตัวเน้น สำหรับน้อยรอบปกติเด่น1กับ8พ้นน้อยปกติจ้า301ล่าง08 0บน0ล่างสำหรับรอบปกติเอาปังจ้า บนมา01เข่า10จ้า เน้นพิษโต เด่น1มา ล่าง08สำหรับ08เข่า80จะเด่น2ตัวมาครบทั้งบนทั้งล่าง1มาบน8มาล่างเด่น8มาจ้ะสำหรับ ล่างรอบปกติเข่าโตเน้นจ้ะได้โตกลับเข้ามา08ของเรามี80โตเน้นเลยสำหรับล่าง สำหรับน้อยรอบ VIP รอบสุดท้ายจะเด่น0กับ8ผล VIP จ้ะ6 9 1ล่าง2 7ผ่านไปเนาะโอ้แต้มเดียวของเรามี82เข้ามา27ปังจ้ะสำหรับ แยกน้อยวันที่31จะเข้า2น้อยจ้า สำหรับมื้อนี้ฝากตามต่อละกันเนาะสำหรับแนวทางฮานอยของเฮาจะสำหรับฮานอยมัดรวมเมื่อวานแตก3ตัวบนตรงๆสิเป็นน้อยได้อันนี้ก็ รอ อีกนิดเดียวเนาะสามารถรับชมย้อนหลังได้เลยนะจ๊ะสำหรับแนวทางแต่ละแนวทางเนาะ ผลสรุปฮานอยมัดรวมกะ สรุปผลให้ตอนลงแนวทางละกันเนาะ3ตัวบนตรงๆปัง สำหรับแนวทางน้อยพิเศษมื้อนี้เลขเด่นให้2กับ4จ้ะ เมื่อวานให้3มา2จับคู่เด่น2รอบพิเศษมี 2 4 2 5 2 6 2 7สำหรับเด่น4 6 4 7 4 8 4 9รอบปกติจะ3กับ6จับคู่เด่น3 1 3 2 3 4 3 5สำหรับเด่น6จ้ะ7 8 6 9 6 0รอบสุดท้ายหากับ1 5 6 5 7 5 8 5 9สำหรับเด่น1 2 1 3 1 4 1 5จ้ะสำหรับตัวเน้นน้อยวีพี่จะเน้น1 2 1 4 5 7 5 9รอบปกติ6 7กับ6 9เด่น3 3 1 3 2สำหรับน้อยรอบพิเศษจ้ะ4 7 4 8เด่น2เน้น2 5กับ2 6ฮานอยลงให้2สูตรคือเก่าจะมาร่วมกับแยกน้อยจะมักสูตรได้ตามสูตรนั่นจะรวบเปรียบเทียบกันเบิ่งได้จะขึ้นอยู่กับความมักความชอบมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะเอามื้อนี้ก็คอยมาปังๆเด้งๆเต็มๆถูกน้อยละกันเนาะจ้ะมื้อนี้มีแนวทางรัฐบาลไทยให้ด้วยเนาะรัฐบาลไทยลงให้2สูตรจากวันที่31เมื่อวานสูตรแรกลงให้แล้วเนาะถ้ามักถ้าชอบก็สามารถรับชมย้อนหลังได้เลยจ้ะมื้อนี้ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจะโชคๆมันๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละกันจะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า